สวัสดีครับพบกับสูบซาบ่อ อี พี สิบแปด วันนี้พามาชมตลาดโอ๊ปอย จังหวัดราชบุรี อำเภอสวนผึ้ง สวยมาก ร่มรื่น ฟื้อ น้องๆก็เก่งนะ ขายของได้ทุกคน นี่ศิลปะ จริงๆแล้วที่นี่เป็นตลาดที่กึ่งๆตลาดชนเผ่านะ ขายงานแฮนด์เมดฝีมือ เน้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน รักษาอัตลักษณ์ ดั้งเดิม สวยมากบรรยากาศเป็นแบบว่า ธรรมชาติสุดๆ วันนี้เราจะมาหาซื้อเสื้อให้น้องสไปซ์ชอบ feel มากเลย แบบน้องๆ ส่วนร่วม เก่งมาก น้องๆอ่า ที่ห้อยประดับอยู่นี่เขามีประวัติบอกด้วยนะ อ่า คังด้งเดี๋ยวเราไปหาที่สูบซาววันนี้ ดอกของฟาร์มเราเพิ่งได้ หลังจากที่รอคอยกันมาสี่เดือน ห้าเดือน ตากได้หกเดือน
ถ้าเดินไปเรียกเองดีกว่าอ่ะถือว่าเองช้า
<laughs> ตามติดชีวิตน้องนกไม่ครับเดี๋ยวผม
ก็เยินเรามาถึงหน้าตลาดแล้วยัง
นี่ให้คุณนกพาทัวร์นะ อ่า นี่เป็นรางทางเข้า
เพื่อนหนูมา
ชอบมากเลย feel แบบนี้คือ มัน art มากอะใช้วัสดุที่มีมาตกแต่ง และมันก็สวยและลงตัวมากเข้ากับธรรมชาติ ไม้ไผ่พื้น คลาสสิกนะ งานพวกนี้ เดี๋ยวผมพาชม มีโรงน้ำชาด้วย คลาสสิกนะโรงน้ำชา พาชมอาหาร ทางเข้านะ นี่ทางเข้าเออตลาดเปิดเจ็ดโมงนะครับ จอดรถในวัดห้องน้ำในวัด นก ไปไหนต่อครับ
กลับบ้านแล้วไม่ไปไหนแล้ว
มีรถซาเล้งรับส่งนะครับ จอดรถได้ก่อนทางขึ้น